เข่งเลยจ้ะ
ก็ยังนี่มาห่าง
เพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำเลย เม็ดบัวสด สวัสดีจ้า พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์วันนี้สิพาไปกินเม็ดบัวที่อ่างเก็บน้ำห้วยยาง แล้วก็พาไป กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบวลัดทุ่งนาไปค่ะ งั้นเราไปเลยจ้า บัวก็อยู่ตรงนี้เลยจ้าตรงนี้
เมื่อยังอันนี้ก็ได้เดี๋ยวตังไอ้วัน
วันนี้เราก็จะมาซื้อเม็ดบัวทานจ้า
เมื่อยังอันนี้ก็ได้เดี๋ยวตังไอ้วัน
สดเพื่อสุขภาพเป็นยา
อันนี้หมอมาเจอยังทายังมันช่วยโอเค
เม็ดบัวสดๆเอามาเป็นขิงสด
นี่คือทาอู้ละมือจ้า จากสามมือเป็นแรงค่ะดอไม่โมไปโอ้ยค่ะหนึ่งเดกมันเดกีทาหนึ่งเขาไว้กมันเธออะไรที่จำเธอนู่นเธอนี่
อ๋อที่เขาเอาไปทำเม็ดบัวกันนะเนาะ
บนโนปเตีย
ทำขนมบอก
ขาย
เออนี่ค่ะเอาเจ้าแมนมองไปเบะเธอโอ้ย
ไอ้เกสรมันข้างในอะนะ
ตา
ค่ะ
โลเป็นพันนะ
อ๋อ
แมนมัวเบะเธอทำ
นี่ดูสิสระบัว ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้อง แล้วก็อาหารตามสั่งเนาะ แล้วก็นั่งกินไป แล้วก็ดูสระบัวไป แล้วก็ เม็ดบัวนะ ก็เอาขึ้นมาขายอีกพี่น้อง เลิศ นู่นตรงนี้สิเป็นแถวแก้มลิงแล้วก็อ่างเก็บน้ำนะคะ ที่เห็นไกลๆนู่นเป็นบัวหมดเลยจ้ะ บัวขาวบัวแดงจ้ะ ยาวไปเลยพี่น้อง เนี่ยตรงนี้อยากให้เห็นเป็นนาขั้นบันไดมากๆเลยเนาะ เอาต้นยูคาออกแล้วก็ทำเป็น นาขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำเองค่ะ ของกินเพียบ แล้วก็มา สั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่นี้แหละค่ะเบิ่งนะดูสิ ของกินยั่วๆเยอะๆแยะเลย ข้อไก่ สิ น่องไก่ยั่วๆ โอ้ my god พี่น้อง พี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะคะ แถวแถวบ้านของไทยบ้านบันเทิงโชว์จ้า นี่มีศาลากลางน้ำด้วยจ้า ตรงนี้ก็บัวเต็มเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งทองอุไรจ้ายาวสุดลูกหูลูกตาไปเลยนะจ๊ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องใส่ถุงเป็นชุดเลยจ้า มากินอยู่บ้านจ้ะ ยุคโควิดอย่างเงี้ยบ่ได้นั่งในร้านเนาะ เอามากินอยู่บ้าน อันนี้ดูใส่บักพริกจักสิกินได้บ่บูนี่ใส่บักพริกหลายเกินพะโล อยากให้มันมีน้ำมูกขับเสลดนะพี่น้องก็เลย จะกินบักพริกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์มื้อนี้กะขอบคุณเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า